คนมีชื่อเสียงเนาะแล้วเราอยู่ได้โดยฐานของความเชื่อมั่นของความศรัทธาของคนในสังคมอะบางทีหนูรู้สึกเหมือนว่าเราไม่รับผิดชอบอะไรเลย แล้วบางทีเราตอบแทนคนที่แบบติดตามเราชื่นชมชื่นชอบเราด้วยการที่เราอะ เอาสิ่งที่เราก็รู้ว่ามันไม่ใช่สิ่งจริงอะมันไม่ใช่ของจริงมันไม่ใช่แนวทางที่มันจะพาคนไปในทางที่ถูกต้องอะ ตอบแทนแล้วก็กลับคืนไปให้กับคนที่เราเรียกว่าเนี่ยคือ แฟนรายการเรา FC เรา อะไรเราแบบเนี้ยหนูรู้สึกว่าส่วนหนึ่งมันก็ควรมาจากเราด้วยมันเป็นเรื่องของจริยธรรมเนาะมันเป็นเรื่องของไม่รู้ว่าหนูรู้สึกว่า เราสามารถที่จะเลือกการนำเสนอได้อะหนูไม่รู้สึกนะในฐานะของโปรดิวเซอร์ก็ตามพิธีกรรายการก็ตามพิธีกรรายการอาจจะไม่ค่อยจะมีหรอกเพราะว่าพิธีกรรายการบางทีก็เป็นลูกจ้างเขาอีกทีหนึ่งหนูเข้าใจมากๆแต่บางทีนะคะที่แบบเราอาจจะเป็นเจ้าของช่องหรือเราเป็นโปรดิวเซอร์รายการเราสามารถเลือกได้หรือถ้าเราขยันหน่อยทำงานหน่อยเราสามารถหาสปอนเซอร์ในด้านอื่นๆในแนวอื่นๆที่เราไม่ต้องไปขายเรื่องของความเชื่อพวกนี้แล้วหนูเคยทำพิธีกรนะหนูรู้เลยบางทีหนูก็ลำบากใจนะไปนั่งอะไรเงี้ยแล้วสุดท้ายก็ต้องปล่อยให้เขาขายคอร์ส
อืม
สุดท้ายก็จะจบด้วยการที่ขายคอร์สวันนี้นะเปิดไพ่วันนี้เปิดไพ่ นะถ้ารายการนี้เข้ามาเลยจากปกติ999บาทเหลือแค่99บาท100สายแรกมึงโทรไปไม่เคยทันหรอกมึงโทรไปติด100สายแรกเต็ม จบรายการปุ๊บเต็ม อ๋อพอดี100สายแรกหมดแล้วค่ะ <laughs> คุณพี่จะได้ในราคาปกตินะคะคุณพี่ไม่สามารถได้ในราคาที่แจ้งไปรายการนะครับพอดีว่าเต็มแล้วค่ะเต็มเลยค่ะเนี่ยอย่างเงี้ย จบ
ก็ยังไงเท่ากับว่าวันนี้ได้ฟังคุณแพรรี่นะคะเราก็จะต้องแบบนะต้องเพียรประพฤติปฏิบัติตามที่พระเจ้าสอนเราจะได้มีความมั่นคงมีหลักยึดที่เราจะทำปัจจุบันให้ดีที่สุดนะคะคุณแพรรี่จะได้สร้างเหตุที่ดีต่อไปแล้วเราก็จะได้ไม่ต้องกังวลว่าชีวิตเราจะเป็นยังไงเพราะว่าทุกอย่างมันอยู่ในเนื้อ เขาเรียกว่ากำมือของเราใช่ไหมคะคุณแพรรี่ค่ะ
ได้ค่ะก็อย่างที่แม่กิ๊กชอบพูดไงครับว่าปัญญามันมีสามด้านใช่ไหมคะ สุตตมยปัญญา จินตามยปัญญาและก็ภาวนามยปัญญาปัญญาทั้งสามนี้มันต้องควบคู่กันเราจะไปฝากแต่ให้ปัญญามันเป็นเรื่องของสุตตมยปัญญาฟังจากคนอื่นพูดอย่างเดียวไม่ได้เราก็ต้องมีจินตามยปัญญาโดยการที่เราเก็บมาขบคิดเองเหมือนที่รายการทีวีเขาชอบพูดว่าใช้วิจารณญาณนั่นแหละอันนี้เป็นเรื่องของเราแล้วเราก่อนที่เราจะเชื่อหรือไม่เชื่อเราต้องปุ๊บมาคิดก่อนฟังดีนะคะ ปัญญาหลายอย่างเกิดจากการที่เราได้ฟังแต่เราก็ต้องเลือกฟังด้วยว่าคนนี้ให้อะไรที่เป็นประโยชน์กับการดำเนินชีวิตของเราจริงหรือเปล่า นะเราต้องมีปัญญาทั้งสามด้านถ้าเรารู้สึกว่าเราฟังคนนี้เรารู้สึกว่ามันทำให้ชีวิตเราโล่งมันเหมือนเราปลดล็อกอะไรบางอย่างเรารู้สึกว่าชีวิตเรามันมีแนวทางในการดำเนินชีวิตไปในทางที่มันเจริญขึ้นดีขึ้นเราเปลี่ยนตัวเองได้เปลี่ยนความรู้สึกนึกคิดได้ควรฟังอันนี้ปัญญาจะเกิดแล้วจากการที่ฟังคนเหล่านี้ที่เขาเป็นกัลยาณมิตรเป็นบัณฑิตมันก็จะเกิดจากสุตตมยปัญญา ใช่ไหมครับเราก็จะได้ปัญญาที่หนึ่งแต่ปัญญาที่สองคือจินตามยปัญญาเราก็ต้องรู้จักขบคิดด้วยตัวเราด้วย อันนี้สำคัญที่สุดและสุดท้ายแล้วต่อให้ฟังใครก็ตามเป็นร้อยเป็นพันคนนะครับพระพุทธเจ้าบอกว่าอัคขาตาโลตถาคตา
อืม
พระตถาคตทั้งหลายเป็นแต่เพียงผู้บอกเท่านั้น โดยที่สุดท้ายแล้วถ้าปราศจากการขบคิดพิจารณาใคร่ครวญด้วยตัวเราแล้วว่า ธรรมะเป็นร้อยเป็นพันก็ไม่เกิดประโยชน์หรอก มันไม่ได้เกิดประโยชน์นะคะทุกคนถ้ามันไม่ได้ผ่านการที่เราขบคิดอะพิจารณามันไม่ได้หรอกแล้วก็อีกอันหนึ่งที่หนูยังขาดแต่แม่มีเยอะก็คือภาวนามยปัญญา
ขอบคุณ
อันนี้สำคัญที่สุดต่อให้มีสองอย่างนี้นะคะทุกคนต่อให้มีสองอย่างนี้แต่ถ้าขาดภาวนามยปัญญา ก็ไม่มีผลอาจจะใช้ได้แค่ในลักษณะของการแบบทั่วไปวิถีชีวิตทั่วไปแต่จะให้ชีวิตมันสงบนิ่ง สงบเย็นและเป็นประโยชน์แบบที่อาจารย์พุทธทาสพูดจริงๆปราศจากภาวนามยปัญญาไม่ได้นะครับเพราะว่าภาวนามันจะทำให้เราเป็นคนสุขุมลุ่มลึกจริงๆมันเหมือนตกผลึก มันเหมือนตกผลึกแล้วเราก็เป็นหนึ่งเดียวกับตัวตนข้างในเราจริงๆอ่ะ อันเนี้ยยากอันสุดท้ายอ่ะยากสุดภาวนามยปัญญายากค่ะ มันต้องอาศัยการฝึกฝนนะ
แต่ก็เป็นอย่างที่คุณแพรรี่บอกจริงๆนะคะทุกวันนี้พี่กิ๊กก็รู้สึกว่าพี่กิ๊กก็ทำสองอย่างนะสุตตะจินตะด้วยเสร็จแล้วก็สุดท้ายต้องภาวนาทุกวันคุณแพรรี่เพราะมีความรู้สึกเหมือนมันเป็นอาหารของจิตนะคะเหมือนกับรู้สึกว่าจิตเขาต้องการวันไหนพี่กิ๊กไม่ทำพี่กิ๊กรู้สึกเหมือนแบบมันขาดอะไรบางอย่างก็ไม่รู้
จริงค่ะแม่อันนี้หนูเห็นด้วยเลยอันนี้หนูเห็นด้วยเพราะว่า จิตมันเร็วนะคะใช่ไหมคะพระเจ้าบอกว่าจิตมันกลับกอกง่ายอ่ะ
อืม
มันเหมือนวานอนที่โหนต้นไม้อ่ะ จับกิ่งนู้นไปกิ่งนี้จับกิ่งนี้ไปกิ่งนู้นนะต้องไปอ่านในวิสุทธิมรรคนะคะที่ท่านพุทธโฆษาจารย์ท่านอธิบายเรื่องของดวงจิตอ่ะ
อืม
มันเร็วมากจริงๆอ่ะ ถ้าเราไม่เคยฝึกเลยอ่ะมัน เวลาเกิดอะไรบางคนทำไมถึงยับยั้งชั่งใจไม่ได้บางคนถึงรู้สึกว่าเรื่องเล็กทำไมหูทำไมใหญ่โตจังอ่ะพูดกันผิดหูนิดเดียวทำไมดูรุนแรงแต่ก็นั่นแหละเพราะว่าขาดในส่วนที่เป็นภาวนามยปัญญา
อืม
ไม่เคยแบบ อบรมไม่เคยแบบอบรมบ่มเพาะจิตใจในลักษณะที่มันจะทำให้เราทันต่อสิ่งที่มันแบบ ไม่พึงใจเราอ่ะ ถ้าไม่มีเลยอ่ะอันตรายคนส่วนใหญ่ที่ทำอะไรที่มันเป็นลักษณะของเรื่องความทุกข์ที่มันเป็นสิ่งเล็กๆให้มันเป็นเรื่องใหญ่หรือปัญหาใหญ่อ่ะเพราะว่าปัญหาอันนึงที่สำคัญเลยคือขาดตัวที่เป็นภาวนามยปัญญาตัวนี้เพราะว่าไม่เคยอบรมเลยก็ไม่ทันยังไงก็ไม่ทันแน่ไม่ว่าใครนะคะไม่มีข้อยกเว้นหนูก็เหมือนกันหรือใครก็ตามทุกคนถ้าเราขาดภาวนามยปัญญาเราไม่มีทางทันต่อความทุกข์ที่มันมากระทบไม่ว่าจะมากระทบทางหูเราตาเราเนี่ยมันเร็วมากเลยอ่ะ
ค่ะพอคุณแพรรี่พูดเรื่องภาวนา ก็มีเพื่อนๆในกลุ่มถามมาเลยค่ะว่า ภาวนาคืออะไรและต้องทำอย่างไรอยากจะทำให้ครบทั้ง3ข้อเนี่ยค่ะทั้งจินตะ
ภาวนาเป็นเรื่องที่ค่อนข้างละเอียดอ่อนนะคะแต่หนูรู้สึกว่าภาวนาถ้าหนูแบบพูดแบบให้ง่ายๆเลยนะแต่แบบนักเรียนเรียนภาษาบาลีหนูรู้สึกว่าภาวนามันหมายถึงการทำให้มันมีการทำให้มันมีในที่นี้ถ้าพูดถึงเรื่องของการภาวนาคือการอบรมบ่มเพาะคุณธรรมอ่ะ การทำให้คุณธรรมหรือตัวธรรมะมันมีและมันเกิดกับจิตใจเราจริงๆเพื่อที่มันจะรักษาจิตใจเราเหมือนแม่จำได้ไหมครั้งแรกที่เราคุยกันและแม่ถามว่าธรรมะคืออะไร
ค่ะ
สภาพของธรรมะจริงๆนะคะธรรมะในแบบตัวที่เราแบบพยายามศึกษากันอะไรกันอะธรรมะมันมาจากธระที่หมายถึงการทรงไว้รักษาไว้ ธรรมะคือสิ่งที่จะรักษาใจเราให้มันทรงอยู่ได้ไม่ว่ามันจะเจออะไรก็ตาม ในสิ่งที่หนูชั่วพูดบ่อยว่าที่ว่ามันเป็นโลกธรรมอ่ะ
ค่ะ
มันจะรักษาเราให้ใจเราให้มันอยู่ กึ่งกลางอ่ะอยู่นิ่ง ไม่แบบไม่ฟุบลงหรือว่าไม่ฟูขึ้นอ่ะนี่คือตัวธรรมะถ้าเรามีธรรมะคือเราก็จะรักษาใจเราให้นิ่งอยู่ได้มีคุณธรรมอยู่ได้ไม่ว่าตัวเราจะไปอยู่ในบริบทแบบไหนสภาพแวดล้อมแบบไหนไปเจอผู้คนเจออารมณ์แบบไหนเราก็ทรงใจเราไว้ได้รักษาใจเราให้รอดได้ธรรมะมีสภาวะเป็นสิ่งที่รักษาเราให้รอดตัวเรารอดจิตใจเรารอดนี่แหละหนูรู้สึกว่าธรรมะเพราะถ้าไม่มีธรรมะก็ไหลลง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 อันนี้เราอาจจะพูดแบบเพื่อให้เข้าใจง่ายนะคะแต่ว่าถ้าอยากแบบศึกษาอย่างลึกซึ้งอ่ะลึกซึ้งซึ่งมันต้องไป ปุจฉาวิสัชนากับครูบาอาจารย์ที่ท่านปฏิบัติจริงๆก็อาจจะได้อะไรที่มันลึกซึ้งกว่านี้แต่ว่าในฐานะที่เป็นนักปริยัติแล้วกันเนาะหนูก็จะอธิบายให้มันเข้าใจง่ายๆว่าธรรมะมันคือสิ่งนี้แหละสิ่งที่มันรักษามันทรงสภาพจิตใจของเราให้รอดอยู่ได้ไม่ว่าจะอยู่ภายใต้สถานการณ์อะไรอ่ะเราสามารถเอาตัวรอดได้นั่นคือตัวธรรมะ
อืมค่ะอันนี้ก็ต้องลองอาจจะลองไปคอร์สไปอะไรที่จะไปฝึกภาวนาดูนะคะแบบที่คุณแพรรี่แนะนำได้เลยนะคะจะได้แบบรู้วิธีการปฏิบัติแล้วก็เอามาสามารถคงสภาวะของธรรมะในชีวิตประจำวันได้นะคะแล้วก็มีคำถามค่ะคุณแพรรี่บอกว่าเนี่ยป่วยค่ะต้องไปหาหมอทุกเดือนเลยอ่ะจะสามารถบวชชีได้ไหมคะ อันนี้อยากให้คุณแพรรี่แนะนำด้วยว่าจำเป็นต้องไปบวชชีไหมถ้าเกิดว่าเราต้องไปหาหมอทุกเดือนแบบนี้แล้วเราบวชใจได้ไหมอย่างเงี้ยค่ะคุณแพรรี่
หนูว่าคนป่วยอ่ะ มีโอกาสเป็นนักปฏิบัติเยอะกว่าคนที่อยู่ในสภาวะปกตินะคะ หนูรู้สึกเพราะว่าคนที่ป่วยเป็นคนที่เห็นสภาวะธรรมได้ง่ายแล้วก็ใกล้ชิดกว่าคนที่ไม่ป่วยอ่ะไม่เจ็บป่วยอ่ะคนที่ไม่เจ็บป่วยเนี่ยเห็นสภาวะธรรมที่มันเป็นธรรมชาติยากมากนะคะเห็นไตรลักษณ์เนี่ยยากมากไม่ต้องมาพูดหรอกคุณอย่ามาพูดเขาถึงบอกไงว่าอย่ามาพูดเรื่องการเจ็บไข้ได้ป่วยกับคนที่ไม่เจ็บไข้ได้ป่วยอย่าไปพูดเรื่องความแก่กับคนหนุ่มสาว เขาไม่ฟังหรอกอย่ามาพูดเรื่องการเสื่อมลงกับคนที่กำลังเจริญอยู่ไม่ว่าจะทั้งในทางชื่อเสียง เงินทองอะไรเขาไม่ฟัง แต่ถ้าคุณเป็นคนอยากปฏิบัติธรรมจริงๆอ่ะคุณไม่ต้องปฏิบัติคุณเป็นผู้ป่วยคือคุณก็คือนักปฏิบัติธรรมเลย เพราะคุณได้มีโอกาสใกล้ชิดกับโอ้อะไรหลายอย่างอ่ะกับความเจ็บไข้กับความตาย กับความไม่เที่ยงคุณเห็นความไม่เที่ยงง่ายกว่าคนที่ไม่ป่วยคนป่วยเห็นความไม่เที่ยงง่ายกว่าคนไม่ป่วยนะคะ ใช่ไหมคะอ้าวอย่างหนูอย่างเงี้ยอ่ะแต่งตัวอย่างเงี้ยจะมาพูดเรื่องความไม่เที่ยงไม่ป่วยเห็นง่ายไหมไม่มีเห็นหรอกเห็นแต่ความสวยความงามเห็นแต่สุภาพไม่เห็นอสุภะ เห็นแต่สุภาพเห็นแต่ความงามวิกก็งามชุดก็งามโบก็งามปากก็งามตาก็งามมันไม่เห็นหรอก แต่ว่าคุณเป็นคนป่วยอ่ะคุณมีโอกาสเห็นได้เยอะกว่าคนเลย คนป่วยมันไม่เอาอะไรแล้วนะมันไม่รู้สึกอยากแต่งสวยอยากแต่งอะไรแล้วมันแค่รู้สึกว่าให้กูแรงมีแรงลุกขึ้นมากินข้าวก็ดีแล้วเห็นสภาพความเป็นจริงด้วยคนป่วยใครจะมีอารมณ์มากรีดอายไลเนอร์ฉ่ำกันอันนี้ไม่มี เอาตอนนึกถึงสภาพคนป่วยหนูไม่เคยเห็นคนป่วยนอนในโรงพยาบาลกรีดอายไลเนอร์ขนาดนี้หนูไม่เคยเห็นหรอกมันไม่มีอารมณ์แล้วมันไม่มีอารมณ์เห็นความงามแล้วมันมีแต่เห็นสภาพความมีแต่โอ้ยมันจะบอกโอ้ย โอ้ยปวดจังเลยโอ้ยทุกข์จังเลยมันจะเห็นแล้ว เพราะว่ามันอยู่ใกล้ไตรลักษณ์มากเลย พยาธิอ่ะมันทำให้คนเห็นไตรลักษณ์ แต่คุณต้องเห็นนะถ้าคุณเห็นแล้วคุณเข้าใจอ่ะคุณได้เปรียบคนอื่น ในฐานะนักปฏิบัติธรรมนะคะเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่มันทดสอบ ธรรมะจริงๆเลยก็ไม่ต้องปฏิบัติอยากไปอยู่วัดทำไมคะ ยุ่งยาก อยากไปอยู่วัดทำไมยุ่งยากพระพุทธเจ้าไปโปรดมัทธกุณฑลีอ่ะ
ค่ะ
มัทธกุณฑลีทำอะไรไม่ได้เลยนอนพะงาบพะงาบจะตายอยู่แล้วพระเจ้าไปโปรด หลายคนที่เป็นคนป่วยนะคะแล้วก็ทำให้เขาถ้าไม่ไปสวรรค์ไม่ไปสุคติก็ทำให้บรรลุไปเลย ที่มาของปางไอ้เนี่ยที่มาของปางที่ พยาบาลพิสุไข้อ่ะ
ค่ะ
พระเจ้าไปโปรด
งั้น
คนป่วยเพื่อให้เขาเห็นสิ่งที่ควรเห็น
ถ้าเราป่วยมากเราก็ไม่จำเป็นต้องไปอยู่วัดก็ได้เราก็ทำบ้านของเราให้เป็นวัดปฏิบัติธรรมที่บ้านก็ได้ใช่ไหมคะ
ไม่จำเป็นต้องไปอยู่ <laughs> วัดมันไม่ใช่ที่การบรรลุธรรมมันไม่ได้ขึ้นต่อสถานที่นะคะแม่หนูรู้สึกว่ามันไม่ได้ขึ้นต่อสถานที่นะมันขึ้นต่ออารมณ์ความรู้สึกนึกคิดมากกว่านะคะเรื่องของการปฏิบัติธรรมเพียงแต่ทำให้มันเป็นสัปปายะให้เราอยู่แล้วรู้สึกว่าเราสบายใจทำไมคนหลายคนเวลาป่วยแล้วอยากไปตายที่บ้านเพราะมันรู้สึกว่าอยู่โรงพยาบาลมันวุ่นวาย
อืม
แต่คนเจ็บหนักทำไมถึงอยากไปอยู่บ้าน ทำไมไม่คนป่วยหลายคนทำไมไม่อยากนอนตายที่โรงพยาบาลเพราะเขารู้สึกว่าโรงพยาบาลมันไม่ได้ให้ความรู้สึกให้อารมณ์ที่มันอยากจะตายกับเขาอ่ะ เข้าใจไหมคะมันมีแต่สายยางมันมีแต่ความเจ็บปวดมันมีแต่ เสียงอดควรมันมีแต่อะไรไม่รู้ที่มันจะกวนจิตใจอ่ะหนูก็จึงเข้าใจอารมณ์คนที่เป็นผู้ป่วยระยะสุดท้ายนะทำไมเขาถึงบอกว่าให้แม่ได้ไปตายที่บ้านเถอะเพราะบางทีอ่ะคนป่วยเขาไปนอนอยู่บ้านเขา เห็นความทรงจำดีๆของเขาที่เขาเคยมีต่อที่ที่เขาอยู่ต่อบ้านที่เขารักต่อผู้คนต่อลูกหลานของเขาที่เป็นคนใกล้ชิดเขา จริงๆอ่ะบางทีอารมณ์ความรู้สึกนึกคิดเขาอาจจะสงบ เขาอาจจะสงบอาจจะรู้สึกว่าเขาหมดห่วงเขาอาจจะรู้สึกว่าเขาสบายใจ
ค่ะ
มากกว่าที่เขาจะไปนอนอยู่โรงพยาบาลหนูจึงเข้าใจเลยว่าให้แม่กลับบ้านเถอะพาแม่กลับบ้านเถอะอะไรอย่างเงี้ย
อืมค่ะ แล้วคุณแพรรี่ค่ะมีคำถามจากเพื่อนๆถามมาว่าภาวนายังไงให้เลิกกลัวผีคะ
นักภาวนาเขาต้องไม่กลัวผีแล้วนะคะ แล้วถ้าภาวนายังกลัวผีนี่ภาวนายังไงคะเนี่ย
สมมติว่าไปอยู่วัดค่ะคุณแพรรี่เสร็จแล้วอาจจะไปเป็นการไปอยู่ปฏิบัติธรรมครั้งแรกสมมตินะคะแล้วแบบเรากลัวเราอาจจะมีของเก่าที่เรายังไม่เคยได้ฝึกจนจิตแข็งแรงคุณแพรรี่พอจะมีวิธีการแนะนำไหมคะว่าจะทำยังไงที่จะสามารถที่จะข้ามผ่านความกลัวได้
ศาสนาถ้า ใช้คำแบบพระเขาเรียกว่าเพลวะอารมณ์หรือเปล่าหนูไม่มั่นใจนะถ้าใช้คำเพอารมณ์เป็นที่ตั้งแห่งความกลัวก็ไม่ใช่ทำง่ายๆนะคะมันต้องค่อยๆฝึกก่อน อย่าไปผุนผันนะคะการปฏิบัติธรรมกรรมฐานบางอย่างก็ไม่เหมาะกับนักปฏิบัติธรรมบางรูปบางคนนะคะเราต้องเลือก การภาวนาและการปฏิบัติธรรมที่มันสอดกับอัธยาศัยของเราก่อนสอดกับจริตของเราก่อน เหมือนอสุภะอย่างเงี้ยพระทุกรูปไม่ใช่ว่าเหมาะกับอสุภะนะคะ เวลาพระพุทธเจ้าจะให้กรรมฐานเนี่ยต้องให้กรรมฐานที่มันถูกกับจริต บางคนชอบความสวยความงามก็ต้องเอาความสวยความงามมาล่อก่อน ล่อให้หลงไงเหมือนกับนันทะ เอาชอบเหรอก็อยากสึก เพราะว่ากำลังจะแต่งงานอยู่แล้วกับนางชนะปทะกัลยาณีพระเจ้าใช้อุบายวิธีให้ถือบาตรตามไปส่งยังไงก็ไม่บรรลุธรรม ทำยังไงก็ไม่บรรลุธรรมเลยก็ต้องใช้วิธีเอาชอบของงามใช่ไหมเอาหลอกล่อไปเลยจูงมือเลยพาไปสวรรค์ให้ไปเห็นนางสวรรค์ เนี่ยเป็นเท้าเหมือนเท้านกพิราบก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าชอบได้ยังไงก็เลยให้เป็นประกันว่าเนี่ยถ้าปฏิบัติธรรมเดี๋ยวจะให้เป็นผู้รับรองว่าให้ได้สิ่งที่อยากได้สวยงามๆเนี่ยโดยที่สุดท้ายแล้วก็ปฏิบัติธรรมแล้วก็มันก็ละสิ่งที่อยากรู้สึกว่าอยากได้ไปเองเพราะว่ามันบรรลุแล้วมันจบกิจแล้ว บรรลุเป็นพระอรหันต์แล้วมันก็ต้องสอดคล้องกับอัธยาศัยกับจริตของเราการปฏิบัติธรรมมันไม่ใช่เป็นเรื่องบางทีมันไม่ใช่เป็นเรื่องของการฝืนอารมณ์ความรู้สึกนะคะ บางคนเราชอบสิ่งความสวยความงามเราสามารถปฏิบัติธรรมในสถานที่ที่เรารู้สึกว่ามันเกื้อกูลแก่อัธยาศัยของเราเช่นเราอาจจะชอบไปนั่งเงียบๆในสวนที่เรารู้สึกว่ามันสบายหูสบายตา มีต้นไม้มีดอกไม้เหมือนอาจารย์เบียร์เห็นไหมอาจารย์เบียร์น่ะ ทุกวันนี้สอนธรรมะน่ะข้างหลังมีแต่นึกว่าร้านขายกล้วยไม้ ร้านขายกล้วยไม้เสียงน้ำตกเนี่ยมันเกื้อกูลนะคะเขาเรียกว่า อาวาสสัปปายะ อาวาสสัปปายะเขาเรียกว่าอาวาสสัปปายะการปฏิบัติธรรมมันต้องมีหลายอย่างนะคะมันไม่ใช่มีแค่ว่านึกอยากไปปฏิบัติไปปฏิบัติไปอยู่วัดดีกว่านอนวัดอย่างเงี้ยเราเคยคุ้นชินกับที่แบบนั้นหรือยัง เราเคยคุ้นชินหรือยังเราได้ทำความคุ้นชินกับมันหรือยังถ้ายังมันไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆนึกอยากไปทำก็ทำนึกอยากปฏิบัติก็ปฏิบัติไม่ใช่มันต้องเริ่มฝึกก่อนอยากเป็นนักปฏิบัติเริ่มที่บ้านก่อน หรือไปวัดก็ไม่ต้องไปตอนกลางคืนสิไปปฏิบัติตอนกลางวัน เสร็จแล้วก็กลับมาบ้าน หรือฝึกจากบ้านก่อน ไม่จำเป็นจะต้องเอาตัวเองไปอยู่ในสภาวะที่รู้สึกว่ามันไม่เซ็นสัปปายะกับตัวเอง มันไม่ใช่ มันไม่ใช่นะคะ มันไม่ใช่ อาจจะเข้าใจผิดหรือเปล่าไม่มั่นใจ
ค่ะถ้าอย่างนั้นถือถ้าแล้วถ้าเกิดเราอยู่บ้านล่ะคะคุณแพรรี่แล้วอยู่บ้านแล้วก็เป็นคนแบบ ชอบคือชอบกลัวผีอะ ถ้าเกิดว่าอยู่บ้านตัวเองนะคุณแพรรี่เพราะกิ๊กเคยเจอเด็กๆเป็นเหมือนกันนะคะหรือว่าหลานกิ๊กเมื่อก่อนตอนที่เขายังตัวน้อยๆอะเขาจะแบบเหมือนแบบชอบดูหนังผีนะแล้วก็กลัวผีด้วยแล้วก็อยู่บ้านตัวเองทีนี้ผู้ใหญ่บางคนยังเป็นอยู่ค่ะคุณแพรรี่คุณแพรรี่พอจะมีคำแนะนำไหมคะสมมติถ้าเราอยู่บ้านแล้วเรากลัวผีอะ เราทำไง
เสียงกับแสงค่ะเสียงกับแสงเป็นข้าศึกต่อผีเสียงกับแสง
ค่ะ เปิดไฟเลย
เสียงกับแสงค่ะเอาถ้ากลัวเสียงกับแสง ก็อยู่ในที่ที่มีแสงก็ไม่กลัวผีแล้วทำไมอยู่ที่สว่างไม่กลัวผีแล้วทำไมมืดมากลัวผีล่ะถ้าผีจริงๆที่กลัวก็คือหนูว่านะหนูเคยพูดบอกว่าผีจริงๆที่เรากลัวคือผีในจินตนาการมันไม่ใช่ผีที่มันมีตัวตนจริงๆแบบที่เราไปเชื่อไปยึดแต่ความเชื่อพื้นฐานเราถูกกล่อมเกลามาตั้งแต่เด็ก ไม่ว่าจะจากสื่อทีวีคำบอกเล่าหรืออะไรมันก็เลยทำให้เรากลัว
ค่ะ
ทำไมเราอยู่ในกรุงเทพเราเดินในที่ต่อให้มันเป็นที่มืดๆกลางถนนเราไม่รู้สึกว่ามันน่าควรจะกลัวผีหรือน่ากลัวผีล่ะเพราะบรรยากาศของความน่ากลัวมันไม่มี อยู่ในเมืองหลวงอะคนใช้ชีวิต5 ทุ่ม 4-5 ทุ่มยังออกมานั่งหาอะไรกินกันยังมีคนนั่งรอรถเมล์กลับบ้านยังมีคนเดินริมฟุตบาทคนไม่มีความรู้สึกจะกลัวผีเลยเพราะว่าสิ่งที่มันเป็นที่ตั้งแห่งความกลัวมันไม่มี
อืม
ที่เรากลัวผีเพราะว่าสิ่งที่ตั้งแห่งความกลัวมันมีเช่นบางคนบ้านอยู่ติดกับริมป่าอย่างเงี้ยเป็นป่ารกอย่างเงี้ย ใช่ไหมมืดไฟไม่เข้า อะไรอย่างเงี้ยมันก็ทำให้สิ่งที่มันเป็นที่ตั้งแห่งความกลัวมันเกิดมันมีแล้วเราก็ยึดไอ้ความเชื่อในพระเจ้าถึงบอกว่าอวิชชาเป็นความมืดบอดอย่างยิ่งนะคะมันถอนยากที่สุดเลย มันถอนยากที่สุดเลยอะไรที่เราเคยยึดถือฟังมายึดมาถือมาตั้งแต่เรายังเริ่มรู้เดียงสาตั้งแต่ยังไม่ไร้ยังไม่รู้เดียงสาจนเริ่มรู้เดียงสา มันถูกปลูกฝังในจิตใต้สำนึกของเรา และมันก็ทำให้เรากลัวเนี่ยเหมือนมีคนน่ะหนูไลฟ์สดทุกวันจะมีคนมาถามเรื่องผีหนูก็จะไม่ตอบเลยเล่าให้ฟังหน่อยเคยเจอไหมนู่นนี่นั่นหนูบอกว่าชีวิตมันดูไม่มีอะไรทำแล้วเหรอถามหน่อย ชีวิตมันดูไม่มีอะไรทำแล้วเหรอทุกวันนี้ใช้ชีวิตอยู่กับสิ่งที่มองเห็นมันก็เหนื่อยพอแล้วนะ สิ่งที่มึงมองเห็นหนูพูดอย่างนี้เลยสิ่งที่มึงมองเห็นเนี่ยมันเหนื่อยพอมึงเอาเวลาไปเหนื่อยกับสิ่งที่มองเห็นก็พอแล้วแค่นี้ก็เหนื่อยชีวิตก็เหนื่อยหนักพอแล้วยังจะเอาชีวิตไปเหนื่อยกับสิ่งที่มองไม่เห็นอีกเหรอ เอาชีวิตไปมานั่งมโนมานั่งคิดกับสิ่งที่มองไม่เห็นอีกเหรอ พอเธอหนูก็บอกพอเธอพักเธอ ก็มีแสงช่วยเสียงก็หาอะไรฟังที่มันรู้สึกว่ามันจะทำให้เราไม่ต้องมีอารมณ์ในแบบที่มันจะเกิดอารมณ์ที่มันรู้สึกว่าวังเวง
ค่ะ
มันก็อาจจะช่วยได้บรรเทาได้เป็นอุบายนะคะเป็นอุบายแต่ความกลัวลึกๆความกลัวมันซ่อนอยู่ในจิตสำนึกซึ่งมันยากมากที่จะถอนออกหนูสำหรับหนูรู้สึกว่ามันคืออวิชชาอย่างหนึ่งที่มันถอนยาก อุปทานความยึดมั่นบางอย่างที่เราไม่ได้เพิ่งกลัวผีวันนี้ 2-3 วันนี้นะคะเรากลัวผีมาเป็นสิบสิบปีบางคน20 ปี40 ปีเพราะเราถูกปลูกฝังถูกกล่อมเกลาถูกสอนเรื่องแบบนี้มาตั้งแต่เด็กเล็กๆ
อืม
แต่อยู่วันดีคืนดีจะให้เราเลิกกลัวเนี่ยมันว่ายาก
ค่ะ คุณแพรรี่ค่ะมีอีกคำถามหนึ่งนะคะแต่กิ๊กรู้สึกว่ากิ๊กขอบคุณคุณแพรรี่มากเรื่องคำถามเรื่องผีเนี่ยเพราะกิ๊กรู้สึกว่ามันดีมากเลยอะถ้าเราอยู่บ้านแล้วเรากลัวเราก็คือแค่ความสว่างกับเสียงมาเลยเลิกกลัวจริง
เสียงกับแสงผีมันจะกลัวหนูก็ไม่รู้เหมือนกันนะอยู่ดีมันจะหายไปเลยถ้ามีแสงปุ๊บเนี่ย
ๆโอเค
ไม่ เคยเห็นหนังเรื่องไหนแบบว่าเปิดไฟอยู่แล้วผีมาทันทีถ้าผีจะมาก่อนไฟต้องดับไม่รู้เป็นอะไร ทำไมมึงจะมาทั้งทีมึงให้กูเห็นมึงชัดๆหน่อยไม่ได้เหรอกูขอเห็นมึงชัดๆเลยไม่ได้เหรอมึงมาตั้งแต่ครั้งที่มีแสงเลยได้ไหม
นี
กูขอ่ให้เห็นชัดๆเลยทำไมจะมาปุ๊บไฟจะต้องหรี่เตรียมดับมาก่อนแล้ว